I say before all of you, I spoke the truth.
หนังตะลุง Hot News นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Last Duel วันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ เป็นภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า The Last Duel ครับ เป็นเป็นการต่อสู้ของอัศวินสองคนนะฮะ ต่อสู้กันไม่ใช่รบนะ เป็นช่วงยุคกลางอัศวินยุคกลางเลยนะฮะ ตัวของแมตต์เดมอนครับ ต่อสู้กับอดัมไดเวอร์แมตต์เดมอนเนี่ยที่เล่นมาเทียนนะฮะที่ไปติดอยู่บนดาวอังคารนะฮะอันนี้ก็แมตต์เดมอนที่เล่นฟอร์ดวีเฟอร์รารี่ที่เล่นเป็นแครอลเชลบี้ด้วย อันนี้ก็ลองไปหาติดตามผลงานเก่าๆของแมตต์เดมอนได้นะฮะตัวของอดัมไดเวอร์ก็คนที่เล่นเป็นไคโลเรนนะฮะจาก Star Wars ไตรภาคล่าสุดนี่แหละ ตัวร้ายของ Star Wars ของเรานี่แหละนะลูกหลานของตระกูลสกายวอล์กเกอร์นะฮะสองคนโคจรมาเจอกันครับในภาพยนตร์เรื่อง The Last Duel ครับผม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองอัศวินครับและหนึ่งหญิงงามครับนั่นก็คือตัวของโจดี้โคเมอร์ครับนักแสดงที่ได้รับรางวัลเอมี่อวอร์ดด้วยนะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง Killing Eve นั่นเองครับผมมาประชันบทบาทกันทั้งสามคนเลยนะฮะเรื่องราวของ The Last Duel ครับเป็นเรื่องราวที่อิงมาจากเรื่องจริงด้วยเหมือนกันนะฮะมีฉากหลังเป็นช่วงศตวรรษที่สิบสี่ครับผมบอกเล่าเรื่องราวของอัศวินชาวฝรั่งเศสนะฮะอย่างชองเดอคารูตนะฮะตัวของแมตต์เดมอนนี่แหละที่ได้มีคดีพิพาทกับสหายรักครับอย่างชาร์คเลอกิสนะฮะตัวของอดัมไดเวอร์ครับผมจนนำไปสู่การท้าดวลแบบตัวต่อตัวของสองอัศวินผู้กล้าครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตัวของมาการเร็ตครับที่แสดงโดยโจดี้โคเมอร์เนี่ยมากล่าวหาว่าตัวของเลอกิสครับตัวของอดัมไดเวอร์เนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศเธอครับระหว่างที่ตัวของแมตต์เดมอนเนี่ยหรือชองเดอคารูตเนี่ยออกไปรบครับเมื่อเรื่องราวไปถึงชั้นศาลครับแต่ไม่สามารถที่จะหาหลักฐานมายืนยันความจริงได้นอกจากคำกล่าวอ้างของมาการเร็ตครับผมจึงต้องตัดสินความบริสุทธิ์ด้วยการดวลกันจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งครับในภาพยนตร์ที่ออกมาตัวอย่างภาพยนตร์ที่ออกมานะฮะมีคำหนึ่งผมชอบมากเลยคือเมื่อมีคนหนึ่งต้องโกหกให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินนี่คือคำพูดของแมตต์เดมอนในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับยังไงรอคอยดูได้นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่สองนักแสดงมาแสดงเป็นทหารฝรั่งเศสครับน่าจะมีอะไรน่าติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าพอเป็นช่วงยุคกลางเนาะช่วงยุคกลางเนี่ยจะเป็น ช่วงยุคที่อัศวินศักดินาอัศวินเนี่ยใกล้เคียงกับกษัตริย์เลย อัศวินคือคนที่ปกครองปกครองเมืองเลย แทบจะปกครองเมืองทั้งเมืองนั้นได้เลย ส่วนการมีคดีพิพาทกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเพศที่ไม่ได้มีปากมีเสียงครับในสมัยนั้นนะฮะเมื่อผู้หญิงกล่าวอะไรออกมา เมื่อเป็นคำกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐาน อัศวินจึงต้องออกมาเพื่อที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองนั่นเองครับ ยังไงมารอคอยติดตามกันได้นะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Last Duel ดวลชีวิตลิขิตชะตากำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาคือเดือนตุลาคมนี้ รอคอยดูได้เลยของค่าย twentieth Century Fox ครับ
Jacques Le Gris entered our home.
The truth does not matter. There is only the power of men.
I'm innocent!
I request a duel to the death.
If you lose,
One of us has lied. Let us let God decide.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel